สวัสดีค่ะ สวัสดีสู่ The Life Secret นะคะ กลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้เช้าๆนะคะ สภากาแฟนี่ก็จะมาพูดให้ฟังนะคะ ชวนให้คิดนะคะ เมื่อวานนี้ก็ฟังปราศรัยของเพื่อไทยนะคะ แล้วก็ของก้าวไกลนะคะ นี่ก็จะได้เห็นว่าทั้งสองพรรคนะคะ แล้วก็พรรคประชาธิปัตย์นะคะ ทั้งพรรคสามพรรคนี้นะคะ จะมีจุดที่มีจุดแข็งก็คือเป็นนักปราศรัยนะคะ ก็คือการปราศรัยนี่ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่ามันบอกให้เรารู้ว่าเขาจะเข้ามาทำการเมืองเข้ามาเป็นรัฐบาลเนี่ย เขาจะมาทำอะไรให้เราบ้างใช่ไหมคะ ทีนี้ นี่ก็พอฟังปราศรัยไปนะคะ นี่ก็เห็นว่า มีการพูดถึงจุดยืนที่แตกต่างกันเนาะ อย่างชัดเจนนะคะ ของฝั่งที่เคลมตัวเองว่าเป็นประชาธิปไตยนะคะ เพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์ พรรคเพื่อไทย แล้วก็พรรคก้าวไกลเนี่ย เคลมตัวเองว่าเป็น democracy นะคะ เป็นพรรคประชาธิปไตยนะคะ ในฝั่งที่พรรคลุงตู่นะคะ พรรครวมไทยสร้างชาติ แล้วก็พรรคพลังประชารัฐนะคะ เคลมตัวเองว่าเป็นพรรคอนุรักษ์นิยม ก็คือยอมรับกันตรงๆเลยว่าเป็นพรรคทหารนะคะ พรรคชาติไทยก็เคลมตัวเองนะคะ ยืนกึ่งกลางนะคะ เป็นพรรคอนุรักษ์นิยมนะคะ แต่ว่าพรรคประชาธิปัตย์มีความแตกต่างกันก็คือว่าเป็นพรรคที่อยู่ภายใต้สถาบันนะก็คือเอาสถาบันนะคะ ขณะที่พรรคก้าวไกลนะคะ ก็สุดโต่งสุดไม่เอาสถาบัน ทีนี้จะมาพูดถึงฝั่งประชาธิปไตยว่ามีจุดยืนแต่ละพรรคแตกต่างกันยังไงบ้าง เพราะว่ามันมีคำว่าคุณศรัณย์วิชใช่ไหมคะ เข้ามาพูดเมื่อวานให้สัมภาษณ์นี้ก็แชร์ไปใน Facebook แล้วก็ไปดูใน YouTube นะคะ มันจะมีข้อมูลแล้วก็มีช็อตเด็ดๆ ที่นี้ทำคลิปไว้เป็นเรื่องของการปราศรัยแล้วก็การหาเสียงการพูดถึงนโยบายพรรคนะคะของแต่ละคนนะคะใน YouTube เนี่ยมันจะเยอะมีเยอะมากกว่าที่จะมาทำคลิปทุกวันรายการคุยกับณิชากรนี้นะคะ ก็คือว่าในฝากฝั่งของพรรคประชาธิปไตยก็คือมีพรรคเสรีรวมไทยด้วย แต่ว่าจุดยืนนะคะ สิ่งที่แตกต่างนะคะ เราจะมาพูดให้ฟังวันนี้ก็คือมีการเคลมกันว่าประชาธิปไตยปลอมนะคะ คุณศรัณย์วุฒิเนี่ยน่าสนใจมากมาพูดว่า ประชาธิปไตยคุณศรัณย์วุฒิก็คือคนที่มีหนวดเยอะๆนะคะ แล้วก็ยืนพูดในอภิปรายในสภาบ่อยๆ คุณศรัณย์วุฒิเนี่ยก็บอกว่าแต่ก่อนเนี้ยมาอยู่เพื่อไทยนะคะ แล้วก็เพื่อไทยเนี่ยมันมีลักษณะของการทำงานเพื่อครอบครัวเพื่อคนคนหนึ่งนะคะ ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง แล้วก็ในประเทศไทยเราเนี่ยมันก็ไม่มีประชาธิปไตยที่แท้จริง มันมีเพียงแต่ประชาธิปไตยที่เป็นประชาธิปไตยที่มีค่าความเข้มของประชาธิปไตยที่แตกต่างกัน หรือว่าประชาธิปไตยจำลอง หรือว่าเอามาเคลมว่าพูดว่าเป็นประชาธิปไตย แต่ว่าการกระทำไม่ได้เป็นประชาธิปไตยนะคะ คุณศรัณย์วุฒิเนี่ยพูดดีมากตีแผ่นี้เอาไปลงใน TikTok ก็ได้รับความนิยมนะ คนเข้ามาฟังคุณศรัณย์ เยอะเลยนะคะแล้วก็กลายเป็นว่ามันเป็นการเปิดนะคะเรียกได้ว่าเป็นรายการตาสว่างของประชาชนคนไทยที่ถูกนักการเมืองต่างๆนะคะมาเคลมแล้วก็มาหลอกว่านี่คือประชาธิปไตยแต่แท้จริงอ่ะ มันไม่มีแล้วนะคะคนที่ไม่ซื้อเสียงเข้ามานะคะถึงแม้ใครจะเคลมว่าแบบนั้นน่ะ แต่แท้ที่จริงนะคะก็มีการทำรีเสิร์ชมาว่าทุกเขตนะคะมีการใช้เงินนะคะในการซื้อเสียง นะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ประชาชนรู้แต่กกต.มองไม่เห็นที่นี่พูดเนี่ยเพราะว่านี้เป็นตัวแทนเขตตอนนี้ได้มีการคุยกับทุกเขตนะคะของแทบเกือบทุกเขตในแต่ละภาคนะคะว่าสถานการณ์การเลือกตั้งที่ผ่านมาการทำรีเสิร์ชทำข้อมูลย้อนกลับไปเนี่ยก็คือคนที่เข้ามาในเลือกตั้งนะส่วนใหญ่นะคะน้อยมากเลยเพราะว่าเราอยู่ในสังคมยุคของทุนนิยมนะคะแล้วก็พอยุคของท่านชวนเนี่ยท่านชวนไม่ซื้อใช่ไหมคะแต่ว่าพอเป็นทุนนิยมเนี่ยแต่ก่อนนี้คือเป็นพวกทนายนะคะพวกหมอพวกครูเข้ามาเป็นนักการเมืองใช่ไหมคะแต่ณปัจจุบันนะคะ มันเปลี่ยนไปแล้วก็คือ พอมีคนที่เป็น นัก การเมืองที่มาจาก เจ้าของธุรกิจนะคะที่ดินอสังหา ค้าปลีกหรือว่าเหล้าเบียร์นะคะให้เงินลงทุนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสราวุธก็บอกว่าการที่เขาอยู่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาไม่สามารถ ที่จะอภิปรายคุณ ประวิตรได้เพราะว่าพรรคเพื่อไทยนะคะไม่ให้อภิปรายทีนี้ ทำไมถึงแตะคุณประวิตรไม่ได้เพราะว่ามันมีการดีลกันระหว่างที่จะให้คุณประวิตรเนี่ยเป็นข้อกลาง สมมติว่าคุณประวิตรเสนอตัวว่าตัวเองนะคะจะเป็นคนที่เชื่อมต่อระหว่างฝั่งอนุรักษ์นิยมแล้วก็ฝั่งประชาธิปไตยโดยให้เพื่อไทยนะคะถ้าได้ประมาณ250กว่าเสียงเนี่ยพรรคของคุณประวิตรก็จะได้ประมาณ70กว่าเสียงนะคะแล้วก็สามารถที่จะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เพราะว่ามีสวอยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยจึงมีความเรียกว่ามีการปกป้องดีกว่า don't touch him นะคะก็คือว่า don't touch him ก็คืออย่าแตะ ยังไงก็อภิปรายไม่ไว้วางใจห้ามพูดถึงลุงป้อมเด็ดขาดเราจึงไม่ค่อยมีข่าวของลุงป้อมแล้วก็มีการปล่อยข่าวว่ามีการขายกล้วยซื้อกล้วยก็คือออกมาทางฝั่งสองปอใช่ไหมคะแต่ว่าคนที่จ่ายเงินจริงๆอ่ะก็คือเป็นสีแดงอะไรอย่างนี้แล้วทีนี้ก็มีการพูดบอกว่าเขาอ่ะ ย้ายฟากฝั่งไปอยู่ ตอนนี้คุณศรัณย์วุฒิมาอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็มาบอกว่าอยากจะช่วยคุณประยุทธ์เพราะว่าหลายๆคนนะคะเขาก็ตอบคำถามนักข่าวว่า เขาบอกว่าคุณประยุทธ์เนี่ย เข้ามาโดยระบบรัฐประหารไม่ใช่ประชาธิปไตยทีนี้คุณศรัณย์วุฒิก็บอกว่ามันเป็นประชาธิปไตยนะคะเพราะว่าเขาเป็นอะไรคะเขาเข้ามาเขาเป็นสมาชิกพรรคแล้วแล้วมันไม่มีนักการเมืองที่ไม่โกงนะคะ ขีดเส้นใต้คำนี้เลยนะคะไม่มีนักการเมืองที่ ไม่โกงหรือว่าไม่มีนักการเมืองที่เป็น ประชาธิปไตย 100% นะคะ มีแต่จอมปลอม มีแต่มาหลอกประชาชนนะคะ นี่ก็เคยมีประสบการณ์นะคะ ในการที่เข้ามาการเมืองกันนะคะ ก็มีหลายๆคนที่มีอุดมการณ์ที่แท้จริงที่เป็นนักการเมืองที่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้จริงๆนะคะ อยากจะพัฒนาเอาความรู้ความสามารถ เป็นต้นทุนบางอย่างนี้นะคะ นี้มีความรู้นะคะ แต่นี้ไม่มีนามสกุล แต่นี้มีอุดมการณ์ที่อยากทำการเมืองอยากช่วยในหลายๆอย่างที่ออกมาพูดเนี่ยก็คือพยายามที่จะให้ mindset ให้ประชาชนแล้วก็คนคิดในสิ่งที่คุณไม่รู้นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่รู้เราจะเรียกว่าเป็นการ เชื่อในลักษณะของการ เหมือนลัทธิหนึ่งที่เป็นความเชื่อที่เป็น พฤติกรรมหมู่อะค่ะคือเชื่อว่าอุดมการณ์มันมีจริง เชื่อว่ามันมีอุดมการณ์แบบนั้น มีคนพูดให้ฟังเพราะว่าเขามีประสบการณ์ทุกคนก็จะได้รับข้อมูลนี้ แต่ว่ามันเป็นพฤติกรรมหมู่ที่พอเราเชื่อเหมือนกันอ่ะ มันก็จะสร้างแรงแล้วก็พลังในส่วนของประชาธิปไตย การเป็นคนดี การพัฒนาสังคมออกมา แต่ว่าถ้าเกิดว่าประชาธิปไตยมันไม่มีจริงนะคะ เป็นระบบที่เอื้ออุปถัมภ์ เป็นระบบที่อย่างนี้โดนเต็มๆเลยนะคะ เป็นระบบที่แบบว่าเด็กอายุ 25 เข้ามาลงแทนอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเป็นลูกของคนที่มีศักยภาพปลัดกระทรวงเกษตรใช่ไหมคะ แล้วพรรคประชาธิปัตย์ก็นั่งอยู่กระทรวงเกษตรด้วยนะคะ พอเราจะยุบสภาเราก็จำเป็นต้องอาศัย connection นะคะ แล้วก็จำเป็นต้องอาศัย กระทรวงเกษตรนะคะ เผื่อเรากลับมาไม่ได้เป็น เผื่อเรากลับมาไม่ได้เป็นในส่วนของรัฐบาลหรือว่าไม่ได้นั่งกระทรวงเกษตรอีก ทีนี้ข้าวนามันจะเป็นยังไงนี่ก็เลยยอมรับในตรงนี้นะคะ แต่ว่าประชาธิปไตยจอมปลอมหรือว่าการเมืองเก่าการเมืองใหม่เนี่ยเดี๋ยวจะพูดในคลิปต่อไปเลยนะคะว่าการเมืองเก่าการเมืองใหม่เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไง ประชาธิปไตยจอมปลอมก็คือการเคลมการพูดว่าตัวเองซื่อสัตย์สุจริตแต่ว่าความจริงนั้นไม่ได้ทำแบบนั้น คุณจะไม่สามารถรู้ในบ้านของคนอื่นเลยนะคะว่าพรรคแต่ละพรรคเนี่ยเขามีความลับเขามีคนที่อยู่ข้างใน คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าเคยได้ยินคำนี้ไหมคะว่าแต่ในพรรคเนี่ยเขาก็จะรู้กันเองนะคะ คนที่มีประสบการณ์แตกต่างกัน เข้ามากี่ปีเครือข่ายไหนมุ้งไหนสายไหนเขาก็จะรู้กันเองว่าใครเป็นใครในนิทานไทยแล้วก็มีอะไรบ้างที่เราไม่รู้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เอามาพูดใน สังคมหรือว่าออนไลน์หรือว่าให้สัมภาษณ์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีกระบวนการคิดมาแล้วมาตอบ บางทีก็พูดเพื่อฆ่าคนอื่น บางทีก็พูดเพื่อเตะตัดขา บางคนก็กระทำทำลายพรรคคนอื่นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอ่ะมันไม่ใช่ fact คือความจริง ข้อเท็จจริงสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นอ่ะเราไม่สามารถหาข้อเท็จจริงได้ เพราะว่าการเมืองนะคะ เป็นสิ่งที่คนต้องมาขายอุดมการณ์ขายประชานิยม ขายสวัสดิการแห่งรัฐ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ข้อมูลตัดสินว่าคนที่เอามาพูดเขาทำได้ไหม เขาเคยมีประวัติอะไร อย่างที่นี้บอกว่าอย่าเชื่อคนง่าย แล้วก็ฟังหูไว้หู ฟังไปเรื่อยๆนะคะ ความลับมันก็จะค่อยๆออกมา ทีนี้คุณศรัณย์วุฒินะคะ ก็แนะนำนี่ก็ชวนให้คิดไม่ได้ชวนให้ทำนะคะ ก็คือว่ามันไม่มีประชาธิปไตยที่แท้จริง สิ่งที่เราเลือกได้ก็คือเลือกที่ เสียน้อยที่สุดนะคะ มันไม่มีคนดีร้อย แต่ว่าใครที่ยังต่อสู้กับเผด็จการ หรือว่าเผด็จการอันไหนที่ต่อสู้กับการคอร์รัปชัน คุณจะเลือกอะไรระหว่างประเทศที่มั่นคงกับประเทศที่มีเศรษฐกิจเดินไปข้างหน้า ยอมให้เขาคอร์รัปชันแต่ว่าเราก็มีรายได้มากไปด้วย กับประเทศที่มั่นคงเราก็มีรัฐสวัสดิการเลี้ยง ซึ่งรัฐสวัสดิการลักษณะแบบนี้มันคล้ายๆ ไม่ใช่ระบบประชาธิปไตยนะคะ นี่ก็มาคุยให้คิดนะคะว่าสิ่งที่คุณศรัณย์วุฒิมาพูด มันกระแทกมัน attack ความคิดของประชาชนในเรื่องของประชาธิปไตยในประเทศไทย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คุยให้คิดกับ